สวัสดีครับ นี่อยู่กับเราช่องพลายทองเงินนะครับผม กับภารกิจพานเสกออกเดินในวันนี้นะครับผม
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ พาพ่อเสกออกเดินนะคะ พาเลนก็ได้อยู่ช่วยอยู่ค่ะ ตอนแรกว่าจะไป เอาเสานะคะ ไปซื้อเสา มาขยายโรงให้กับพ่อพลายทองคำค่ะ แต่ว่า โทรไปหา ที่ร้านค่ะ ก็บอกว่าจะมาส่งพร้อมของบุญเย็นเลยนะคะ ก็พอดีค่ะ ก็ได้อยู่ช่วยนะคะ วันนี้ก็มีคุณอาไม้ อาเล็ก ปาเลนคุณปู่นะคะ
ครับผม
วันที่คุณปู่พาออกเดินก็ ยังไม่สนิทนะคะ เพราะว่าคุณปู่ให้พ่อเสกนอนแล้วพ่อเสกยังไม่นอนค่ะ วันนี้ก็ได้ อาเล็กค่ะ จะเป็นผู้ขี่พ่อเสก ออกเดินนะคะ
เรามายืนมันเนี่ย
นี่ก็ คุณอาเล็กค่ะ
ใช่
ไม่ต้อง สั่งให้นอนนะคะ นาขึ้นได้เลยค่ะ
อ๋อทันทีทันทีตรงเรื่อง เรื่องก็ลองบิดเอ็มจี บิดเอบันเน่ได้
โอ้คอนเลนหาของดีค่ะ ขนหางของพ่อเสก
ว่าพี่ว่าจะได้ห้ามดู
ใช่ค่ะ
อันนี้คลิปนี้ภารกิจนี้นะคะตอนนี้พลายสอนของเรา ขึ้นบนคอพ่อเสก วันนี้คือไม่ได้สั่งนอนนะคะคือ ขึ้นขาของเขาเลย
อาเล็กบอกว่าคอปกตินะคะคอไม่แข็ง
คอแข็งเหมือนสำโรงไหม
เพราะว่าพ่อเสกเขาหายจากอาการตกมันหลายวันแล้วนะคะ
ก็จะใช้ เชือกเนาะ ลากเชือกแบบนี้เดินไปด้วยนะเพื่อความปลอดภัยเนาะเพราะว่าวันแรกเรา อาการเขาไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะก็ ความไอ้สนพงศ์ก็อยู่ด้วยนะคะ
ก็จะผูกเชือกไว้ก่อนนะคะ
เราก็จะดึงเชือกนะคะเพื่อที่จะไม่ได้ยานเวลาเดินได้ ก็ เชือกคอก่อนค่ะเพราะว่ามันจะน่าจะ ถนัดนะคะเพราะว่าถ้าเกิดยังไงคือช้างขาของเขา จะได้พันกับเชือกนะคะ
วันนี้พ่อเสกจะนิ่งมากค่ะวันนี้ จะนิ่งกว่าวันนั้นนะคะ ก็จะ ให้เอาเชือกไปด้วยนะคะ ส่วนเชือกเส้นเล็กค่ะก็จะเอาไว้ให้ คุณอาค่ะเอาไว้ เกาะนะคะเอาขาเกาะ
รู้ตัวไปไหน ไป ไหน โอ้บ้านไหนวะ
ออกเดินอีกแล้วพ่อเสก3 เดือนกว่าแล้วค่ะ
มีใครสอน ถ้ามีใครสอนได้
ให้อาการ กลับมาแบบปกตินะคะดู
นะ
ไอ้กับสมมติกับมันซื้อปืนโอเค
นะ
ไปแล้ว
ทำเองครั้งนึง
เราเส้นละ
นะ
มาไอ้ปลอไอ้ปลอ TikTok
นี่วันนี้พ่อเสกไม่เดินเร็วนะคะ นี่ถ้าเดินต้องเดินแบบนี้นะคะพ่อเสกแต่วันนั้นที่ออกเดินนี่ออกเดินเร็วค่ะ บุญหลงนี่จะเป็นบริการแล้วบุญหลง
ก็ไม่มีอะไรให้ชมนะคะ
ตรงมันบอกว่าไง
เดินปกตินะคะพ่อเสก
กำลังพาออกงาน
ดูมือพายสอนค่ะ
ครับใจครับไปเก่า
ขอมือหน่อยค่ะอาเป็นอย่างไรบ้างนู่นค่ะดูที่มือได้นะคะ
เป็นเก่าครับ
แฟนเก่า
เรียกว่าก็เป็นคู่ซี้ เพราะว่าอายุรุ่นราวประมาณคราวเดียวกันนะคะ39นะคะ รุ่นราวคราวเดียวกัน
วันนี้สบายสบายเลยค่ะพ่อเสก
ก็แวะเล็มหญ้าด้วยนะคะ ก็ดูยังสมบูรณ์อยู่
ใช่
ดูยังสมบูรณ์อยู่นะคะ
แล้วเพื่อเกียนลายเกียงนะ
ที่กำลังขึ้น
ที่
เรียกว่ากู
บูระ เดี๋ยวนี่มือเนี่ย
ไปนี่ หายใจ
พ่อเสกก็แวะกินหญ้าค่ะ
ไม่รู้เป็นอะไรช่วงนี้หมูนี่มัน
เดินแบบสบายเลยค่ะวันนี้
ติดไม่เร็วเลย ติดไม่เร็วเลย สงสารมันเจ้าที่พอ
เออทางเจ้าเด้อหรอก
เอาที่มาเจียงละ
สมราชาเด้อพอเอ้ยเนี่ยไปหนุ่มเสกแล้วโอ้
อะไร
ปกติ
ฮะ
ปกติ
ปกติใช่ไหมตุบตุบอย่างนี้ เหมือนแบบว่าเขายอมเขารู้แล้วนะคะตบมือแบบนี้
ใช่ค่ะ
แต่ว่า
เดินไปตบมือไป แสดงว่าปกติ
ตอนนี้ที่ถือมาก็เพื่อความปลอดภัยเฉยๆนะคะ
โอ้อันนี้มันเป็น
แต่ความจริงก็
สิ่ง อาวุธคู่กาย
อาวุธคู่กายจำเป็นนะคะ
ค่ะ ไม่ได้
ไม่มีไม่ได้ครับ
ไม่มีไม่ได้เพื่อความปลอดภัยนะคะเนาะ
เผื่อไปเจอหน้า
เพื่อความปลอดภัยค่ะ
เราไม่สามารถ
รังมดแดง
มัน
รู้
จะได้แย่
รู้เป็นการ
เหตุการณ์ภายภาคหน้าได้นะคะ
ใช่ค่ะ
มันก็ต้องมีไม้มีอะไร
จะได้แย่ไข่มดแดงครับ
ถือไม้นี้ไม่ได้มาถือมาทำอะไรค่ะเอามาพาดไว้บนบ่านะคะ <laughs> ดูค่ะแต่ละท่านนะคะ
วันนี้ไม่ได้ใช้ควานเยอะนะคะ วันนั้นเห็น ใช้กันเยอะเลยวันนั้นน่ะ
เทียบเลย
วันนั้นควานเยอะพ่อเสกอาจจะตื่นเต้นนะคะตื่นเต้นกับบรรดาควานที่มาช่วยกัน
ไปข้างหน้าอ๋อ
เตียงนี่เบื้องเตียงเลย พากินคอไหมล่ะกินในกินบนคอปล่อยนางล่ะกินเลยบึ้ง เตียงเออ
ไปตอนไหนก็ไป
เขาป่ายา
วันนี้พาพ่อเสกชมวิวไม่ได้ออกเดินชมวิวนานแล้ว วันนี้จะได้อาบน้ำนะวันนี้
วันนี้ได้อาบน้ำแน่นอนค่ะพ่อเสก
เดี๋ยวก็พอเดินเสร็จก็ พาไปอาบน้ำนะคะโอ้โหบรรยากาศดีมากวันนี้วิวสวย
ธรรมชาติมากครับอยู่กับธรรมชาติ
ชอบธรรมชาติ
แล้วไอ้เสี่ยวเปิ้ลลูกไอ้เหี้ยทายทายเนี่ย เปิ้ลได้เลยเปิ้ลเลยเปิ้ลเลย
ไหนคุณปุ๊ เห็นค่ะแต่มืดค่ะ
อันนั้นมืดไหม
เห็นอยู่ แต่ของปูมืด
แล้วคุณไปทางฟัง
พ่อเสกก็ เดินมาถึงบ้านแล้วค่ะ วันนี้แบบสบายๆเลยนะคะ นี่เป็นอาการปกติของพ่อเสก
ชื่ออะไร ที่ เดินถามค่ะอ๋อช้างไทย
คืออะไร
เพชร
อะไรเพชร
น้ำเพชรหรือว่าไหน
น้ำเพชร
น้ำเพชรของ นันภูเขาหรือเปล่า
ไหน
ดูอย่างเดียวเด้อน้องค่ะ
เป็นนกแก้ว
ที่
ไม่แก้วอ่ะ
บัตรอะไร
เห็นไหมว่าสวาจาสมเด็จเจ้านั่น
เนี่ยนี่เจ้าเนี่ยอะไรอยู่เลย รถเลยครับกระปลองกันว่าเนี่ย
เนี่ยสวานี่หรอ
โอ้ยมาเยี่ยมได้นะกุ้ง
กระปลองมา
เห็นเขาบอกว่าเขาให้ช้างออกนอกพื้นที่ใช่ไหม
เฮ้ย จากแล้วกระปลอง
เร็วๆนี้
จาก
เลยค่ะได้ยิน
เอารองเท้าก่อนครับ
โอ้
วันนี้เดินยิ่งกว่าวันนั้นนะคะ
ลบไปพี่
วันนี้พ่อเสกจะไปอาบน้ำค่ะที่ต้นสะเดาหลังบ้านคุณปู่นะคะ
นี่ไปทันที
นี่น้องใบบุญจะเริ่มไลฟ์หาคะแนนค่ารถกลับบ้านนะคะแม่ฝากเข้าไปให้กำลังใจค่ะฝากไปเป็นกำลังใจให้น้องๆ ที่นู่นด้วยนะคะ แสดงว่าทานไปกลับยังไม่หมดหรอกค่ะ
อาเทมาที่ทางเพื่อน อะไรคัดดีกันเลย
ถ้าความคือไม่มีปัญหาหรอกความเอาอยู่ค่ะจ้า
หมดแล้วก็ตับอยู่
ขอบคุณเลยเธอ แล้วก็จะให้พ่อเสกถูต้นไม้ตรงนี้ก่อนนะคะนี่ให้เขาถูจนสะใจ
เอาให้กินเลย
ให้อิ่มเลยแล้วค่อยมาว่ากัน
เนี่ยบุญหลง โอ้ยดู
ข้างในยิ่งไอ้กระเรสอยู่ เจ็ด
วันนี้พ่อเสกก็จะอาบน้ำที่นี่นะคะ
บางทีก็แซงกันตัวหน้านะกีเซอร์
โอ้ย
ตะบอกนะ
โอเค
ใส่ปลาเลือน
พระดาวอาทิตย์
ฮะ
เดี๋ยวไประวังถูกดาวอาทิตย์นะล่ะ
อ๋อ
ทำไมนางเอกตัวกี่ตัวตอนที่ตรงนี้ แล้วก็ข้างใน
แต่ตัวเพิ่ง
ขวัญเล่นบอกว่าโยน
เดี๋ยวงานมันจุดร้องเลย
เชือกลงมาระวังถึงดวงอาทิตย์นะ
เนาะ
ตักนี่ ตักนี่แต่เราเล่น ตักนี่แต่ทางปอแม่ขยันคนหมดเลย ถูกอ่ะ
ลงเกียรติไอ้จมเกียรติลูก ไอ้กำพูดประเทศกำเดียวนี้ กำพูดเดียว เอาเลย เอาละ
คุณอาจะสั่งพ่อเสกให้นอนลงนะคะ ค่ะนี่ โอ้โอ้ ถูกต่อพ่อเสก
วันนี้เหมือนผ้าผ้าไว้เลยวันนี้เหมือนผ้าผ้าไว้
สั่ งคำเดียวค่ะ
เพราะว่าอันนี้โดนโตแล้ว
โอ้นั่นนะ
จับ
คุณปู่สั่งให้นอนไม่นอนนะครับผม
ก็ต้องแบบนี้นะคะพ่อเสก
ถูเสาอย่างเดียว ถูไม้เดียวนี่เหมือนรีโมทเลยคราวนี้สั่งเหมือนรีโมทเลย เหมือนรีโมทเลยดูที่มือไว้
เหมือนรีโมทค่ะกดปุ๊บนอนลงปั๊บ
โอ้โห
ลุกขึ้นถูเลยนะคะ
โอ้
โอ้
เชื้อเบะ
3 เดือนกว่าไปเจอต้นไม้ดูครับโอ้โห
ยังไงยังไง มันเลยมัน
สุดยอดครับด้วย
มันเลยพ่อเสก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เป๊ะจะคือไหม
เดี๋ยวนี้เดี๋ยว
คุณปู่เอาน้ำมาแล้วค่ะ
ดูตัวตาเป๊ะเลย ไงเลยเนาะ เออ
เพราะว่าไม่ได้อาบน้ำมา3 เดือนกว่าแล้วค่ะ
ตัดเป๊ะเลยครับ
ไม่ได้ถูแบบนี้
อันนี้มันหนัง
<laughs>
โลก
มาเบาพ่อเสก
หลักมาเรียกกันนอก
ดูกระปุนเป๊ะเลย
มันมากค่ะพ่อเสกอ้าว
เมาหลับปลัน
บิสเน่ควายบิสเน่
ค่ะวันนี้พ่อเสกออกเดินหลังจากที่หายตกมันออกเดินครั้งที่สองนะคะ ก็อาการปกติแล้วนะคะพ่อเสก วันนี้พ่อเสกก็หายตกมันเป็นปกติแล้วนะคะ
คนนี้เราก็นางแล้วก็ได้ต้นไม้
ก็ วันนี้พ่อเสกก็จะอยู่ ตะหม้อนี้บอก
ก็จะมัดไว้ให้เข้าถูต้นไม้ให้อิ่มวันนี้ครับผมตอนเย็นจะเอาเข้าครับผม
ให้เต็มอิ่มโกด
ให้เต็มอิ่มก่อนนะคะให้อาบน้ำให้เต็มอิ่มก่อนค่ะโอ้
ตอนเย็นก็จะเอาเข้าครับผม
ดูถ้าอาบน้ำของพ่อเสก ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะกับภารกิจวันนี้ค่ะพาพ่อเสก ออกเดินมาอาบน้ำค่ะ
ครับ
พ่อเสกก็หาย ตกมันเป็นปกติแล้วนะคะ
ก็รอดูช่วงเย็นเนาะเอาเข้าบ้านอีกนะครับผม
สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งในช่องพลายทองเงินด้วยนะคะ1ไลค์1กำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ